พัด
เออ
สวนอีกทีนึง
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเข้านัก
เออโอ้ย
แต่เมื่อคืนแล้วเข้านักนั่นนะ
เออ นั่นแหละเฮ้าเบ็ดใหญ่มาไอ้สัตว์ตะกัวใหญ่โอ้ยตัวดีพัดโอ้ยครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อะไร มึงทำอะไร
เข้านักเหรอ
โอ้ยโอ้ยดูครับ โอ้แม่งวิ่งเออ
มีตัว
นี่ว่า
ถ้าเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็นั่งพัก
12 ฟุตโอ้ยดูครับโอ้ยโอ้ย ผู้ชมเยอะแยะครับผมจอดดูกันเต็ม
ไว้อย่าเอางานไหน
โอ้โห
นี่ตั้งไว้ตรงนี้ดิ
เอานั่งเลยเฮียนั่งแล้ว
เอาลึกไปหน่อยลง
นั่นแหละ โอ้นี่มาอีกแล้วครับ big size เฮ้ยโก้ระวังระวัง
แน่ดูเบ็ด
กระเป๋ากูเอาไว้นะไอ้คุย โอเค
เฮ้ยเบ็ดเอ็นกูเริ่มสากว่ะ
ตัดทิ้งซื้อใหม่เลย
ไม่ดีแล้วผมยกก็เอามาใส่เอ็นใหม่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
แต่ถ้าปลาไม่หลุดไม่เป็นไร
พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Kao Kabal Gang เรานะครับผม วันนี้ก็หมายเดิมครับผมสวายน้ำแดงครับเหมือนเดิม
ก็เดี๋ยวได้ขึ้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็
แต่วันนี้สมาชิกยังไม่ครบนะครับผม
กดออก โอ้เฮียไม่มีเฮียอะไรไปแล้ว
มีกันอยู่แค่นี้เองครับ
ผมมี 30 ปอนด์นะป่ะไม่เอาเกรงใจ
มีตัวโวยวายมาด้วยครับตัวหนึ่งเมื่อกี้ตีเบ็ดไปแล้ว
เดี๋ยวใครพูดมากครับมึงโดน
น่านะนักเลงด้วยครับผมท่านี้มันเถื่อนครับท่านี้ ยิ้มดิอยู่ในกล้อง <laughs> โอเค
ไว้จับผมด้วยนะออกกล้องหน่อย
มาลุ้นกันดูครับวันนี้นะครับผม
30 ปอนด์ใช้30 ปอนด์เหรอ
ว่าปลาจะมากี่ตัวครับแต่เมื่อคืนเขาได้ไป17ตัวเลยนะครับกินกลางคืน
ที่ผ้าเนี่ยสวยอ่ะ
แต่เรากินเราตกกลางวันนะครับผม
มองหมายว่านี้ โอ้นี่เลยนี่มันนี่เลยไอ้บอมนี่เลย
พ้นแล้วพ้นแล้วปล่อยวีตายเรื่อยๆโก้ไม่ต้องรีบแล้ว ไม่ต้องรีบ
บอมนี่เลยนี่เลยเอ็นนี่ตรงนั้นแหละ
คิดป่ะ
ยกข้ามไป
เหรอ
เอาเอ็นนั้นหนึ่งข้ามไปดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้จังหวะไปก่อนมาง้าง
ดูครับขันงงเลยครับโอ้โหสวยงาม
โอ้ไปเรื่อยๆใหญ่นี่นะใหญ่นี่มันลอยมาแล้วมานี่เลย ไม่ได้เราเข้านี่แล้วว่าโก้งัดออกโก้ต้องไปนี่ก่อนงัดออกไปนู่น
งัดออกงัดออกงัดออก จูงมันออกมา
งัดออกไป ระวังหางเรืองัดออกไปดิไปขวา
ดูครับมาแล้วครับโอ้โห
ไปหาลูกตุ้มนู่นน่ะเรือมาใจเย็น ใจเย็นเรือมาใจเย็นอย่าเพิ่งโก้อย่าเพิ่งเข้ามาปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปปล่อยไป
เปิดเบรกเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรก
โอ้โหดูครับดูครับดูดูดู พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบรกพอแล้ว
เปิดเบรกที่ได้อะแพ้ไป
ดูครับ ตัวแรกมาแล้วครับ
เปิดเบรกไว้ปล่อยมันไม่ต้องไอ้นี่มันพ้นไอ้นี่มาแล้วไม่ต้องกลัวแล้วลอยแล้ว ปล่อยไว้ปล่อยเปิดเบรกเลยนะ
ดูครับยังไม่รู้ครับนี่มาแล้ววิ่งโอ้ยร้องแล้ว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 
ปล่อยไป ลอยแล้วไม่ต้องกลัวแล้วเพราะ
ทำงานสถิติแล้วปลาไม่กินเลยคันนี้ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไปแล้วนี่
ปล่อยไปงั้นแค่ไปงัดอ่ะอัดเข้ามาเรื่อยๆไปไปโก้ไปโก้ไป
เดินไปเลย นี่ครับโอ้โหนักช้อนมืออาชีพ
อัดเข้ามาลังอัด
มาครับมาครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเพลินๆ
โยกคันไปทางขวามือเพราะจะได้ช้อนง่ายดึงลังไปทางขวา
เอาคันลงหน่อยก็ได้ เวลาสาวแล้วคันลงไปหน่อยแล้วงัดมันจะงัดง่ายกว่าโอ้ยดูครับ
ไปเรื่อยอย่าปิดอย่าปิดโก้ปล่อยมาเลย มันลอยมาแล้วไม่ต้องกลัวติดอะไรแล้ว
ดูครับโน้มเลยครับโอ้โห
หนึ่งโอ้ยอะเนี่ย
นี่ก่อนเดี๋ยวกูกำลัง
โอ้ยอย่าไปลุ้นมัน
หลุนเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม
รัก
นี่ครับยังโอ้โหรอบแม่งร้องเลย
ลอยแล้วไม่ต้องกลัว อยู่นี่
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน มันหยุดแล้วค่อยนี่มันหยุดแล้วค่อยอัด
เรื่อยเละ
โอ้ยวิ่งอีกแล้วสวยงาม
เฮ้ย
วิ่งออกเลยเว้ย
ไอ้นี่มันใส่สองลูกได้ป่าวะ
โอ้ยลูกเดียวพอแล้วท่าน
ไม่ได้โอ้ลูกเดียวแค่พอ
ยังไม่เห็นตัวครับนี่จะเห็นแล้วจะเห็นแล้วจะเห็นแล้วตัวดีไหม
ใส่ลองลูก
เราไปกินได้เลย
ไอ้หวายไอ้หว วาย
มันทิปปี้นะทิปปี้ไม่ใส่
ใช้ไหวเงี้ยประมาณ 5-6 โลอ่ะ
บนลูกนึงข้างล่างสองลูก
โอ้โหดูยังวิ่งอยู่เลยนะครับ
โต๊ะ
ไอ้สัตว์ที่หายไอ้เหี้ย
ปลาหรืออะไรโดดวะ
ขาเว้ย
เออ
ไม่เอาขา
ให้มันกินเถอะให้มันกินเถอะ
ปลา
อิจฉาทำไมอ่ะแหม้
โอ
มาก
เข้ามา
ขอให้มันกินเถอะ
ดูครับดูยังครับยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม
ใจเย็นลูก เล่นเป็นสักวันเดี๋ยวเล่นให้ดูมา
นานมาแล้วเห็นตัวไหมครับเห็นตัวไหมเห็นตัวไหม
ปล่อยตักเข้ามาปล่อยมา ดีขึ้น
ดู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 
มาเรือลำเนี่ยเฮ้ยลูกทำไมวะ
แล้วต้มจุ่มไปเลยลากเข้ามาเลย
ที่ไหนทำมาหากิน
ปล่อยปล่อยซ้าย ยัง
ยัง
ปลา
ลุ้นปลาเป็น
เคยเล่นปลาให้มันเล่นหน่อย เก็บ
โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ไอ้นี่มายุ่งอะไรเขาด้วยเนี่ยไอ้ตรงนู่น
เดี๋ยวต้มช้อน
ตาย
หัวเลยนายยอน
ตายแล้วไอ้คนช้อนกู
โอ้ยครับแอนแล้วครับแอนแล้วแอนแล้ว
ลอกเขาไป
มาแล้วมาแล้ว
โก้1,000ขายเปล่า
มาแล้
เอาไปบ่อ
ว
เนี่ยมึงไม่ทำงานให้กูเลยเนี่ย
เต็มเลย
ปลากินพอดีอะ
โอ้โหดูครับ
โก้ โก้
สวยงามสวยงาม
กูลืมไปกูซื้อมึงมา2 ลูกว่ะ
ส่งลูกอะไร
15เบอร์15มันมีกี่ลูก
3
เน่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 โอ้ย
หาลูก
โอ้โหนี่ครับรัดหางครับผม สุดยอด
ตุ้มผลมาพี่ตุ้ม
มีสี่
ลูกไปได้เปล่า
ตัวนี้ประมาณ4ได้ครับ อยู่ ยกโชว์ยกโชว์ ยกโชว์กันดิ
เนี่ยผมอยู่แล้วนี่ผมเนี่ยแน่สุด
โอ้เร็วๆด้วยตกนายน้องเกือบแล้วไม่ได้ดีนะแอะ
โอเค
ใหญ่เว้ย โอ้ยเหี้ยใหญ่ว่ะ
มาอีกตัวแล้วครับมาอีกแล้ว
ขอผู้หลบก่อนขอผู้หลบก่อนน้องขอพี่หลบก่อนไหนอยู่ไหน เอาล่อไปนู่นเอา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กันนี่มานี่มานี่
ให้เจ้าของมันเลย อย่าไปเหนื่อยกับมันให้เจ้าของมันเล่นเอง
เดี๋ยวเก็บแรง
แอนเก็บเป็ดมึงเนี่ยไอ้โก้ก็ถือ
เก็บอะไรตอนนี้อ่ะ
เก็บแรง
ไม่ต้องเก็บ
เก็บแรง
ปล่อยยกไว้งั้นน่ะ
เก็บแรงไว้เป็นเราตัวดีตัวดี
มองไม่เห็นเลยว่ะ
นี่
อ๋อสายอยู่นอก
ตัวดีตัวดี
สายมันอยู่นอกเฮ้ยดึงแล้วว่ะเฮ้ย
ติดกันนะดิ
วัดดิ
ติดกัน
ไม่ดึงกระตอ
ขอไอ้อันต้องออกไปข้างนอกมั้ง
ตัวแล้วว่าเดี๋ยวแล้ว
หาง
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
เฮ้ยมีคนช้อนเว้ย
คนช้อนมาพอดีเลยเว้ยโก้อีกอ่ะ
ฮะ
โดนพี่ก่อนที่หนึ่งเลย
อ๋อไม่โดน
เดี๋ยว
มึงอยู่
นี่มานี่
สวัสดีครับผมครับ
ยังวุ่นวายครับยังวุ่นวายอยู่ครับ
เอานนออกไป
เอาครับยังวุ่นวายอยู่ครับ
ไอ้นนท์อยู่ไหนเนี่ย
นี่ข้างล่างนี่ เราส่งมานี่อะไรนนท์
ติดบ้าติดบ้า
ให้พี่โก้วันนี้ก็ฮอตครับแม่งมาสองตัวแล้วครับ
เอาออกมา
เฮ้ยมาแล้วด้วย
มาป่ะ
เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
ดูครับดูครับ
อะไรมาพี่ผ่อนก่อนพี่อ้ำผ่อนก่อนเดี๋ยวขาด โดนป่ะ ตัวพี่ป่ะไม่โดน หางมันมานี่มันจะโดนอะไร หางมวยกันเต็มนอเลยใหญ่
โยโย่เหมือนเดิมต่อยเหมือนเดิม แต่นี้น่าจะใหญ่หน่อยมั้ง
แล้วโหวิ่งออกนู่นตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว่าใหญ่ใหญ่
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย
ไอ้เฮียนี่เอ้ยเดี๋ยวโดนท่อโดนท่อไอ้นี่ก็คนแบกกุ้งครับ
พี่ตุ้มปล่อยมันเดินลากเข้าไปหาเอง
แต่ขโมยนะเว้ย
ปล่อยมาปล่อยมา โอ้โหแม่งมาสองตัวแล้วตัวนี้น่าจะใหญ่ด้วย
นี่มือหนึ่งการช้อน ขาดไหม
ตัวนี้น่าจะใหญ่น่าโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
วิได้กี่ตัว หลุดของฉันหลุดว่ะ วิ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหดูคันครับ
แล้วตำรวจมา
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเด็กหมาทั้งคืนทั้งวัน
ที่ กูพูดให้กูตกใจ
เดี๋ยวสายสืบมั่งเดี๋ยวตำรวจมั่ง
ให้มาจับมึงไงที่
ทำอะไรอ่ะ
จาก อันจีว่ะอันจี
ได้เข้าคืน
อืม
3 4
โอ้โหไม่ยอมง่ายๆครับ ไอ้คันนี้มันเพิ่งตีไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เฮียแม่งแดกคันเดียวอีกแล้วไอ้นนท์วันนี้มึงอดแม่งวันนี้มันมาสองตัวแล้วคันเดิม
ใจเย็น
วันนี้วันของโก๊ะ
วันใครของใครเว้ยเมื่อคืนเบื่อแล้วเหนื่อยแล้ว
พระเอกวันละคลิปพระเอกโอ้โหนี่ใช้ได้มีห้า
ประมาณได้
โอ
15 โลพี่
้
กูยังไม่คุยเลย
ย
โถไอ้ยี
อ้าว ดูครับ
ลอยเก็บไม่เข้า
ลากเขามาหาเขาลากเขามาหาเขา นานแล้วโอ้โห
โอเก่งจังเลย
ตัวที่สองมันเพิ่งตีด้วยเรื่องของเรื่อง
ต้องเอาเงี้ยงไว้กูนะเว้ย
โอ้ยตัวนี้มีห้ามีห้าใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
ไปไปไปรำคาญไปเกะกะ ไอ้เหี้ยไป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 
มาดูหน้าคนตาร้อนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้โก้ไปปลดที่อื่น เราจะมาปลดแถวนี้นะเว้ย
เหี้ย
บอกแล้วว่าให้ฉีดเมื่อกี้ไม่ฉีด
อะไรของเขาวะ
ฉีดไอ้เหี้ยเข้าไปหาต่อเลย
วางปลาใกล้กันไม่ได้
เดี๋ยวเชียร์แต่ก็ไปหาต่อมันแดกล่างแดกบนวะแดกปากล่างแล้วมั้งเนี่ย
เต็งที่หายเลย
วางใกล้ไม่ได้ก็ไปห่างกันนะเดินฮะ
เกะกะ
เขายิ่งตาร้อนอยู่มาอีกตัวแล้วนะครับผมสองขวับเข้าไปแล้ว
เกี่ยวกันมายังไงวะเนี่ย
นี่ใส่ใช้ได้ครับมีห้าติดห้าครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหมาติดติดครับติดติด
กอกแน่เลย
นี่ตะโกมันสู้แปลกๆว่ะ สู้แปลกๆงั้น
อะไรวะเนี่ย
ตะโกกสู้แปลกๆงั้นเนี่ย โกกโอ้โหตัวดีตัวดีตัวดี อือหือ
อัน
ตัวเอง ก็ช้างมึงอะเนี่ยใส่ดีครับใส่ดี ใส่ดีใส่ดี
ขอบใจขอบใจ
ไม่ไหวใหญ่ๆหนัก
นี่ครับโอ้โห
ล้างด้วย
มาแล้ว
เมื่อคืนหอบแดก
เอา
โอ้
โอ้โห
หอบแดกควายเลย
เอาดิตะโกตะโกเอาหมดอ่ะ
มาแล้วนะจ๊ะ
เออ
โอ้ยลอยขนาดนี้ไม่มีปลานี่ไม่ต้องถ่ายเลย
โอ้ยดูครับ12 ฟุตครับผมโอ้โห
เฮ้ยใหญ่เว้ย
หนักตะกั่ว
หมดเหยื่อหมด
เหยื่อหมดไวว่ะ
ไม่ไหวหรอก
ลีดมันสั้นไปว่ะพัด
ผมว่างั้นแหละ
เออ
อันนี้สั้น
เหยื่อหมดเหยื่อมันถึงได้หมดไว
ทำใหม่ดีกว่า
ไปนะจ๊ะ
ไปเถอะมันไปไหนก็ไปเถอะ
ไปนะ
ลีดมันสั้นไปหน่อยเหยื่อ
รออยู่เนี่ยไปดิ
น้ำมันแรงไง
เอาหลบครับหลบครับคุณพี่เขาจะไปแล้ว
นะ
ไอ้นี่ ปลายาวดีป่าวะ
แขนกลาง
ปลามันอยู่ยาวๆอ๋ออยู่ร่องนอก
ไม่รู้ พงกูก็ไม่แดก กูก็เลยตอบไม่ได้ โอเค
ดูแลรายงาน
กิน กินกินกิน
ถ้าตัวก็อย่างเงี้ยต้องปล่อยมันอัดเองพี่หนุ่ม
ไอ้พันเร็วป้าเยี่ยมมันไปขยับรถ
ขยับรถ เอา
อยู่
อยู่
เล่นแบบเมื่อคืนนี้แหละ
เออแนวมันจริงๆว่ะ
ได้ล่องมาด้วยอะไรวะ
เฮ้ยใหญ่เว้ย เฮ้ยดูดิมันดึงใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยตัวดีตัวดีตัวดีไอ้พัดปลากิน
นี่พัด
เร็ว
มึงมาทำงานมึงเลย
เฮ้ยแนวมึงจริงๆว่ะไอ้ห่า
นิสัยอย่างเงี้ยแหละ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่พัดตัวใหญ่
ใหญ่ด้วย สวาย
ใหญ่ตัวใหญ่เว้ย
เร็วเร็วไปเร็วไปเล่นไปเล่น
ไม่เอาเอาเลยให้อาจารย์เจอไม่เอา
ให้มันเองพี่หนุ่มให้มันอย่าไปเลย
ไปไป
เอานะพี่หนุ่มให้มันเองอย่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มา
ซ้ายด้วย
เออ
พัดส่วนอีกทีนึง
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอานะ
เออโอ้ย
แต่เมื่อคืนแล้วห้าวนักนั่นนะ
เออนั่นแหละเฮ้าเบ็ดใหญ่มาไอ้สัตว์ตะกัวใหญ่โอ้โหตัวดีพัดโอ้ย
โอ้ย
เมื่อคืนหอบอย่างควายเลยอะ
ตัวดีตัวดี
ไม่ละข้าก็ไม่ได้หนักด้วยไง ใช่เมื่อคืนหอบอย่างควายเรียกคนนู้นช่วยคนนี้ช่วย
เฮ้ยโอ้ย เบอร์15 ต้องห่วงใหญ่เว้ย
โอ้ยตัวดี
มันได้รู้
โอ้ยเฮ้ยเฮียใหญ่
เอานะ
ดูวิ่งวิ่งครับยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่
เปิดเบรกด้วย วิ่งลอยแล้วลอยแล้วข้าไม่ได้ห้นักด้วยไง
โอ
เอานะแล้วตะกัวต้องตะกัวทะเลอ่ะพี่หนุ่ม
เออโอ้โห โอ้โห เออ
เอานะ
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 โดน
โอ้ยดูครับตัวดีตัวดี
ครับไง
ปีครับพี่
เฮ้ยเอาเบรกเข้าอีกหน่อยก็ได้มั้งเพราะเบรกมันอ่อนไปนะ
หนุ่มเนี่ย
โก้กันใช้ได้
เอาพี่โก้
เอานะ
เล่นไปอย่าร้อง
เออ
ให้มันเล่นเลยอย่าร้อง
อย่าช่วยนะใครอย่าช่วยมันปล่อย
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบนะอย่ารีบ
เออ มาครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แกนั่ง
อะไร มึงทำอะไร
เอานะเหรอ
มึง
อย่ารีบอย่ารีบเล่นไปเรื่อย
โอ้แต่แม่งขึ้นง่ายนะพูดถึงอ่ะ
พอ
มันยอมง่ายนะ
ขึ้นง่ายนะมัน
นั่งอย่างเดียวปิดเบรกนี่ส่วนนี้น่ะตะโกนจะถึงนี่เดี๋ยวตาย
คันมันแข็งไง โอ้ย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 จะตกน้ำจะตกน้ำจะตกน้ำไอ้เหี้ย
เอานักเหรอ
อย่าต้องตามมันอย่าตามมัน
โอ
เอานักเหรอ้
ยโอ้ยดูครับ โอ้โหแม่งวิ่ง
ไม่มีตัวแสดงแทนนะครับ
เฮียยอม
ให้มันเล่นคนเดียว
เลยเฮีย
นี่เรื่องให้มันเล่นคนเดียวอย่า
ลองมันได้
มึงดูเฮียเรือไม่กล้าเข้าอ่ะดูครับ
คืนอีกพี่ไอ้นนท์บอกนนท์จะไปช่วยมันก็อยากได้ใหญ่ไง
ดูครับเรือไม่กล้าเข้าครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ให้มันเล่นคนเดียว
แม่งจะตกนะโอ้โหดูตรงนี้12 ฟุต12 ฟุต
ถ้าเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็นั่งพักไม่เป็นไร
เออ12 ฟุตเฮ้ยเดี๋ยวเข้าตอนนะมึง
เหนื่อยก็นั่งพักไป
เออโอ้ยช็อตเด็ดโอ้โห
หน้าแดงแป๊ดเลยสัตว์
มาเติมให้แล้วนะเอาให้ได้นะ
หน้าแดงแป๊ดเลย ไม่เอาอย่าเลยปล่อยมันมันได้ถนัดดิ
ไม่มันไม่ถนัดไงข้างซ้ายอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่เปลี่ยนแล้ว
อย่ามันได้ถนัดไงมันถนัดข้างขวาอยู่แล้วไง
เออ
แต่มันยังไม่ถนัด เอานัก
เอาไปเออนั่นแหละ โอ้ย
เอานักเหรอ
กูว่าเอา
ปิดเบรกหน่อย
ปิดเบรกหน่อยกูว่าเบรกมันอ่อนไปเออ
ปิดเบรกหน่อย
ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อย
แล้วต้องกลัว
เออพอ
เอานะ เร็วๆที่ตัวที่สองมาแล้ว
เนี่ยเรื่องของเรื่องนะแม่งจะปิดเบรกให้แน่นเลยเนี่ย
ได้
ไม่ไหวแล้วหนักว่ะเฮ้ยปิดก็ได้แล้วเพราะมันอยู่แล้ว
เฮ้ยปิดก็ได้แล้ว ไม่ผมเมื่อคืนตัวนั้นเขาโมโหงัดลอยเลยไม่เบรกหมดเลยสัตว์วิ่งนักเลย
เฮ้ย5 นาทีแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ดูท่าทางแล้ว
หลังหน้าเจออย่างนี้นะคือเข็มขัดมาใส่เลยล็อกเลยอยู่เว้ย
อยู่ไงนะอยู่
โอ้ยเอาตัวดีตัวดี โอ้ยดูครับโอ้ยโอ้ย
เฮียยอม
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
ใหญ่อะ
เรื่องของเรื่องนะแม่งบวกตะกั่วไปด้วยไอ้เหี้ย
เป็นอะไรที่หลังครับสุด
เอออัดเลยปั๊มเลย
เลย
ไม่งั้นตาย
เดี๋ยวดินานแล้วเราได้กินเรือได้เข้า
เออ
เร็ว
โอ้โหดูครับผู้ชมเยอะแยะครับผมจอดดูกันเต็ม
ใหญ่กว่าไซส์เล็ก
ไวๆ
เออใหญ่ยอมนี่
เรือจะเข้ามาจอดแล้ว
โอ้ยเชี่ยตัวดีนะไอ้พัดตัวดี
แตกอีกเข้างานไข
โอ้โห
หมุนด้วยหมุนด้วย หมุนหมุนหมุนเนี่ยมันเข้ามาแล้วระวังเข้าใต้โป๊ะ
มันไม่ไหวแล้วมัน
ไม่ไหวพี่คันแม่งหนักด้วย
แย่
ปลาไม่ไหวแล้ว
กลัวด้วยคน
เอาเหรอ
คนเราไม่ไหว
เข้าใต้โป๊ะอีก เอานะ
ใหญ่แล้วเนี่ย
หลายเตี้ยน
มันได้80 โล
เอ้ยมาเว้ย
เฮ้ย
หลังแล้ว
ยอมไอ้เหี้ย เหี้ยเหรอ
เข้าต่อนะเว้ย
ไม่เอา ไม่เอา
ระวังเข้าใต้โป๊ะแล้วออกมา
หมุนด้วยดิหมุนด้วย
ไม่ต้องไปยกมันไม่ต้องไปยกปล่อยมัน เยอะ
นี่ตั้งไว้ตรงนี้ดิ
เอานั่งเลยเฮียนั่งแล้ว
ผมว่ามันไม่ใช่สวายแล้วเนี่ย
สวาย
ใหญ่
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โห
หักเลยเนี่ย
ยกไปยกออกไปนอก
ใหญ่
เหี้ยหอบเลยเนี่ย
เฮ้ยดึงออกดิ
ดึงออกมาหลัง ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พอ
ระวัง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 
พัดมันจะหมุนรอบนะอย่าปล่อยดิ
โอ้โหปล่อยรอบซะอีกเอางัดใหม่งัดใหม่
ปล่อยแค่ตะกั่วพอแล้วยกเอา หมุนสายแตก เอาแค่ตะกั่วห่าง
เมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วมึงเสือกไปปล่อยอีก
หางออกมา
ไปทางโน้นได้ทางโน้นน่ะล้างไปทางขวา
ยกไปยก เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นั่นแหละก็ล้างไปทางขวา
วิ่งครับดูมันวิ่งดูมันวิ่งครับโอ้โหแล้วสายหลีดยาวอย่างเฮี้ยเลยมึง ช่วยมันหน่อย
เอา หอบแดกเลยเป็นไง
หุยตัวดีนะไอ้พันมึงแชมเปี้ยน
สายลีดยาวได้เปรียบไงไหนเอายังไง
โด
มันติดไฟไกลไงมันตะกรวดติดไฟไกล
อ๋อ นนท์ช้อนดิ
มันหมุนตัวไม่ได้แล้วไง
เอาห่างเข้าเลย
ไม่เอาห่างเข้าไม่ได้
โอ้ไม่ไหวว่ะ
มาตัวใหญ่มากูช้อนนี่ มา เอา ลากมา
ไหนเอายังไงเอาใหญ่กว่านี้ไหม
ลากมาลากมา
ฮะ
ลากมาดิ นั่นหนึ่งลากมา ลากมาเข้ามา
หางก็ได้หางเลยเข้าหางนี่
ไม่ได้
เข้าหางก็ได้
ต้อง
หัว
หัวแล้วหย่อนนะหัวต้องหย่อนยอมแล้ว ยอมแล้วพี่หนึ่ง
โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งไม่ถึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่หนุ่มหัวแล้วหัวไปนู่นแล้ว
หัวนั่นแหละ
ตัวแม่งใหญ่ว่ะ
ตัวแม่งใหญ่เลยดิ
ไปที่ไป ไปดิไปเอ็นดิ
ปล่อยแล้วดิไปหัวไม่ได้เข้าหัว
ไม่ได้ปล่อย มันต้องเข้าหัว
ได้พี่หนุ่มลองนั่นแหละ ผมปล่อยหัวเข้านี่
สวย
เอาช้อนพี่หน่อยพี่หนุ่ม
นั่นแหละ
เข้ายากตัวมันใหญ่
โอ้ย น้ำ
ไปนั่งอะไรนั่นน่ะ
เอาเฮ้ยมายกปลาดิปลาแล้วอ่ะเฮ้ย
อยู่ไหนล่ะเอ้านักไม่ใช่เหรอ
โอ้ยดูครับตัวไม่น้อยนะครับเนี่ย
สายดี
มันยาวเกิน
อยู่นี่
เปิดปลดสายนี่ก่อนเปิดสายนี่ก่อน
กูคนนี้ แน่อยู่นี่
นักไม่ใช่เหรอเอาอีกไหม
แล้วมันจะมองยังไงแล้วไอ้ไหม
ยอม
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยตัวใหญ่จริงอ่ะ
ใหญ่ดิ
ทีหลังกูไม่เอาเบ็ดมาแล้วล่ะคอยตีอย่างเดียวเจิม คอยเจิมไว้
อ้าวไงไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมว่าสายรีมันยาวเลยว่ะ
ยาว
พอยาวไปแล้วแม่ง ตาช่างอ่ะ โอ้ย กิโลละ7-8 โล
ยกหัวด้วยดิยกหัวด้วยมันยกหัวด้วย
ง้างเลยอ่ะเอาไปง้าง
เอาเฮ้ยเอ้ยมึงให้มันอยู่ข้างล่างกันดิ
อ๋อฝ่ายพัดเหรอ
พี่เอาลงสักหน่อยนึงเอาลงสักคืบนึงไว้พี่ไม่ไหว
ไม่ต้องหรอกนั่นแหละมันผิวน้ำดีปลาเข้า เอาจริงโอ้ย
เฮ้ยโชว์พี่เก่งหน่อยดิ
เดี๋ยวจะทำกระทำก่อน
ยกเอาหัวด้วยดี
โอ้โหเงี้ยกระทั่ง
โอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว
จับดีๆจับดีๆช้อนตูดดิ
โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ว่ะ
มึงหนีบตรงเหงือกอะหนีบตรงเหงือกอะ
พี่หนุ่มตัวโคตรใหญ่เลย
มึงนี่โอ้นี่มาอีกแล้วครับ
ไม่เอาเดี๋ยว
big size
เดี๋ยวเอาไปลงมั่วซั่วเปิดสาธารณะเมียด่าอีก
โอเค
พี่ผาย
ร่วมสิบ
น่าจะ10 โล
เกินประมาณ12 12 13
เก้าไหวไหมล่ะ
12 13ได้อยู่ดีไม่ดีมี15ด้วย
หอมเลย
เป่า
ตะโกก
หยอง
อ้าวเฮีย คันไหนไม่อยู่แล้วมั้งเจ้าของ
เฮ้ยพี่อ้วนไปวัดดิพี่ มากินวัด
ไม่อยู่นนท์ไม่อยู่เฮ้ย
อยู่อ่ะ
ไม่อยู่
เสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงต้องนาน
ตัวที่3อีกแล้วว่ะ
หัวเชื่อมันดีเว้ย
เชี่ยเอ้ย
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยสวายขึ้นบานเลยว่ะ
มานะ
มาเป็นฝูงแล้ว
ไหวหรือตะโกก
สวายสวาย
สวาย
โก
สวายน่ะ
ดึงนี้เลย
คันนี้มึงช้อนสบายแล้ว
เอาโน่นเอาเอา
เอา
ช้อนเอาพี่ช้อน
ไอ้เหี้ยเชิญยิ้มไงวะเนี่ย
เฮ้ยมีของพี่ มีของพี่นี่อยู่นี่หว่า
โอ้เข้าลายใน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เข้าลายใน
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยที่ชาร์จ
เฮ้ย ขึ้นแล้วสวายขึ้นแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
พี่ใช้เบ็ดเบอร์อะไรอ่ะใช้เบ็ดเบอร์อะไร13
ขาดเฮ้ยหลุด
หลุดหลุดครับหลุดหลุด เสียดาย
สามแล้วพี่
เบ็ดเล็กอ่ะ
ไม่เล็กเบอร์13
อะไร
โอ้เสียดายว่ะ
ขอเบ็ดหลุดนะ
ง้างมาหรือไม่ง้าง
ไม่ง้าง
หลุดตัวเบ็ด
ต้อง15แน่นอน
หรือว่าเกี่ยวหรือว่าโดนของกูเลยหลุด
ไม่โดนไม่โดน
ลงมาแล้ว
ไปนู่นครับไม่ว่าวครับแหน่เอารอ จับดิจับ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 ยิ้มจับยิ้มยิ้มนี่
ล็อกแม่งเลย
สอง